ใครวิเทววิเทวทอยากทำอันเนี้ยิไหนวิวิเทว้ายที่อยทำันเนี้ยไม่ดยังไถ้าทำอนละไรยอยู่นี่ถ้าทำจะเป็นอย่างเดียวเลยเฮ้ยที่าจะสุดแม่เป็นไ่ยายากย pun mulin mulin lah <laughs> ครับ then ต้องมาใช่หรือเปล่าใครในที่อัย่างนั้นถามว่าที่แปดสิบอันไหนร่างที่ออกมาสิบสิบเอ็ดอันนี้ค่ะ R which r e f e อ s R ใช่ไหมใช่ค่ะต้องถามผู้อ่านอันที่มัสอันที่อันนี้อันนี้คุณอะนีสออันนี่สอนนออันนี้สอนอันนี้คุณอัธิมาร์กกับคุณอันนี้อันที่สอนอันที่สามอันที่สาม ไครับอะแต่กนี้ว่กิล้ชื่อหน้าเมาวะแล้วืูชื่อเล่นอ่ะดีแล้วดี่ะดีีเลยนายเลกล่มค้าคุะไรม่เอาที่ไม่ใช่ก็ค้าที่ไม่ขายเพื่อนโอ้โห้ไม่ถงคนไม่กล้าขายเพราะมันมีความลับไปเยอะ ไทยไทยเดี๋ยวโดนจับเดี๋โดนคมเรากกกันอย่ช่ีต้นพี่จริงจะต้องเติร์ฟจ้ได้ยน้นแหละเตร์เรเติร์บบ๊ยบอ่บอไก่งงเรามอยู่เนก็เลยเปลนเป็นเจ้เอี้เ้้ันเย่อ ทำไมตอบครับไม่อยากตอบพามาหรือยอ